Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
จนกว่ามันจะขึ้น แต่ชุดตรงนี้เห็นไหมครับ มันลง แล้วมันไม่เบรกขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ลงต่อ มันก็จะลงจนกว่ามันก็จะลงไปเรื่อยๆ จนมันเด้งขึ้นมาสูงๆตัวนี้ปุ๊บ ใช่ไหมลงมาแล้วมาเบรกตรงนี้ได้ โอเค มันจะลง จนกว่ามันจะขึ้น นั่นหมายถึงว่า ชื่อ eFin ไหมครับ eFinance นะครับ ถ้ามีแล้วผมจะเข้าได้ยังไง ถ้ายังไงก็ตามเขาต้อง service เขาต้องบริการเราจนกว่าเราจะใช้ได้นะครับ มันเป็นสิทธิ์ของลูกค้า มันเป็นสิทธิ์ของเรา อันนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาเห็นว่าเราเทรดน้อย เทรดวันละพันสองพันหรือว่าปีหนึ่งค่อยเทรดสัก100,000อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันถือว่าน้อยอะไรเงี้ย แล้วเขาจะไม่บริการเราไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือ ก็มาให้ได้นะครับ ตัวนี้ เนี่ย โอเค ผมจะมาพูดถึงเรื่องเทรนด์เมื่อกี้ว่า phase มันมี3 phase ในการขึ้น
ตอนราคาปิดมันห่วยกว่าราคาเปิด แท่งเขียวเช่นกัน แท่งเขียวตรงกันข้ามกันคือว่าแสดงว่า ตลาดเป็นแดงก็ได้นะ เป็นแดงทั้งวันเลยตั้งแต่เช้ายันเย็น แต่แท่งเทียนเป็นเขียวได้ คือเปิดโดดลงไปลบเยอะๆ ลบ100 จุด ลบ80 จุด แต่ตอนปิดตลาดดันมาลบแค่20 จุดอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้นอ่ะคือจะเป็นแท่งเขียว นะครับ ส่วนแท่งกากบาท แท่งกากบาท อันนี้คือเกือบกากบาท เราเรียกว่าแท่งโดจินะครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่กากบาทที่สมบูรณ์ แต่ในเมื่อมันเวียงทีหนึ่งก็40-50 จุดอันนี้ก็หยวนๆว่าเป็นกากบาทละกันนะคะ กากบาทเพลงก็คือโดจิ โดจิหมายถึงว่า ไม่ว่าราคาเปิดที่ราคาหนึ่ง แต่เราเล่นกันทั้งวันเล่นไปเล่นมาสุดท้ายตอนปิดมันกลับมาที่ราคาเดิม นะครับ ซึ่งโดจิ
ระอะไรนะครับ อาจจะเป็นว่ากำลังเลือกทางอยู่ว่าจะเอาแบบไหนดี นะครับ แท่งนี้นะครับ อันนี้คือโดจิธรรมดา อันนี้คือคำศัพท์ที่คุณอาจจะได้ยินเขาพูดกันตามนี่นะครับ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าโดจิป้ายศพนะครับ ย้ำเลยครับว่าป้ายศพ อันนี้คือป้ายศพ มันเหมือนป้ายศพของญี่ปุ่น โดจิป้ายศพ ป้ายศพทำไมเป็นป้ายศพ ป้ายศพก็คือ อัปมงคล มันเปิดอยู่ราคาหนึ่งมันวิ่งขึ้นไป มันวิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไป แล้วตอนจะปิดมันโดนกระทืบกลับมาที่เดิม นะครับ หางที่ขึ้นไปคือราคาวิ่งขึ้นไปจนทาง แล้วมันลงมากระทืบกลับมาที่เดิม อันนี้มันถึงเรียกว่าโดจิป้ายศพนะครับ ไม่ดี โดจิป้ายศพก็คือไม่ดี นะฮะ
Oh, Sunday. Oh, Monday.